สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังในช่องของแม่หมอในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่กันนะคะ ในหัวข้อที่มีชื่อเรื่องนะคะว่า ทำไมเราจึงต้องทำสมาธินะคะ เราทำสมาธิเพื่ออะไรกันนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่า เพราะเหตุใดนะคะ ก็ให้ไพ่ เป็นสื่อกลางนะคะในการทำนายในครั้งนี้นะคะทำไมนะคะเราจึงต้องทำสมาธินะคะช่วย เราในเรื่องใดบ้างนะคะในเรื่องของ 5 เหรียญนะคะแล้วก็ 2 เหรียญ The Wheel of Fortune นะคะ 1 ไม้แล้วก็ King of Pentacles นะคะก็ ขึ้นมาในเรื่องของการเงินนะคะก็ จริงๆแล้วไพ่ของ Pentacle นะคะก็ไม่ได้หมายถึงในเรื่องของเงินอย่างเดียวนะคะก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของ บุญบารมีด้วยนะคะเรา ทำสมาธิเพื่อ สร้างบุญสร้างกุศลนะคะสร้างบุญบารมีนะคะแล้วก็เพิ่มพูนนะคะ ขยับขยายในเรื่องของ บารมีของเรานั่นเองนะคะ หลายๆคนนะคะที่ เรามาเกิดในภพชาตินี้นะคะทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มี บุญมีวาสนามาไม่เท่าเทียมกันนะคะเราก็มาต่อยอดกันนะคะในภพชาตินี้นะคะการที่เราเนี่ย ทำบุญนะคะหรือการที่เราปฏิบัติทำสมาธิเนี่ยก็สร้างบุญกุศลนะคะโดยเฉพาะ การทำสมาธิเนี่ยเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะก็อาจจะเรียกได้ว่า อาจจะมากกว่าการที่เราเนี่ยไปใส่บาตรด้วยซ้ำนะคะ หรือมากกว่าการทำบุญประเภทอื่นๆนะคะแม่หมอเนี่ยก็ เป็นคนหนึ่งนะคะที่ ชอบในการทำสมาธินะคะ แล้วก็หันหน้าเข้ามาในเรื่องของการทำสมาธิเนี่ยเข้ามาประมาณ 7-8 ปีนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์นะคะแล้วก็ ปฏิบัติได้จริงนะคะแล้วก็อยากที่จะแชร์นะคะเรื่องราวของการปฏิบัติสมาธิให้กับ เพื่อนๆนะคะทุกๆท่านเลยนะคะก็ได้รับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ พร้อมๆกันกับการเปิดไพ่นะคะ ก็ ช่วยในเรื่องของการเงินนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราทำสมาธินะคะเมื่อเราทำไประยะเวลาหนึ่งนะคะหรือ เมื่อจิตเรานิ่งนะคะเมื่อเรามีจิตที่เป็นสมาธิเนี่ยจริงๆแล้วการ ที่เรามีจิตที่มันนิ่งนะคะเราสามารถที่จะดึงดูดได้นะคะดึงดูด ทรัพย์สินมีค่านะคะดึงดูดกัลยาณมิตรหรือดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของเราได้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลหลักนะคะของการทำสมาธิก็ไม่ได้ทำเพื่อที่จะดึงดูด ทรัพย์สินเงินทองแต่อย่างใดนะคะก็ทำเพื่อที่จะดึงดูดความสุขนะคะ ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าการที่เรามีจุดมุ่งหมายนะคะในการที่จะ ปฏิบัติสมาธิเพื่อให้เกิดความสุขความเจริญงอกงามในชีวิตนะนั่นหมายถึงสิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนั่นเองนะคะการที่เราใช้พลังงานหรือพลังจิตของเราเพื่อการดึงดูด สามารถทำได้จริงนะคะ และในเรื่องของพลังงานเนี่ย ก็เป็นเรื่องจริงด้วยนะคะเป็นเรื่องที่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยนะคะทางวิทยาศาสตร์นะคะแม่หมอเนี่ยก็ ศึกษานะคะในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานพลังสมาธินะคะแล้วก็ปฏิบัติมาแล้วนะคะในเรื่องของ จริงๆแล้วในเรื่องของพลังงานเนี่ยอาจจะไม่ได้พิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์นะคะที่แม่หมอพูดนะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะ สัมผัสมันได้นะคะด้วยตัวของเราเองนะคะอย่างเช่นอะไรนะคะอย่างเช่นเวลาที่ แม่หมอทำสมาธิเนี่ยการที่เราทำสมาธิแล้วจิตเรานิ่งนะคะคลื่นความถี่ของเราเนี่ยก็จะมีความ ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อจิตเรามีความละเอียดแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะไปดึงคลื่นความถี่เดียวกันกับเรานะคะเข้ามาหาตัวเราได้นะคะอย่างเช่น สิ่งที่ลี้ลับหรือสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยเขาจะมีคลื่นความถี่ ที่ ค่อนข้างละเอียดเหมือนเรานะคะเราก็สามารถที่จะ ติดต่อสื่อสารนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือสิ่งที่มีคลื่นพลังงานเดียวกันกับเราได้นะคะ และ พวกดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ยเราก็สามารถที่จะ สื่อสารกับเขาได้ด้วยเช่นกันนะคะเราสื่อสารอย่างไรนะคะอาจจะไม่ได้พูดคุยนะคะแต่เราอาจจะสัมผัสได้หรืออาจจะมองเห็นได้หรืออาจจะ ได้ยินนะคะหรือรับรู้พลังงานของพวกเขาเนี่ยจากมวลพลังงานและความถี่นะคะที่เข้ามา ตกกระทบนะคะถึงตัวเราด้วยนะคะแม่หมอสัมผัสมาแล้วนะคะเรื่องพวกนี้เพราะว่าแม่หมอก็ ที่จริงแล้วเนี่ยแม่หมอเนี่ยเป็นคนที่ปฏิบัติเกี่ยวกับ การวิปัสสนากรรมฐานการทำสมาธิใดๆก็ตามเนี่ย มาแล้วนะคะใน หลายๆภพชาตินะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีของเก่า อยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะแล้วชาตินี้แม่หมอก็มา ต่อยอดนะคะมาต่อยอดมาพัฒนาต่อนะคะมันจึงทำให้การปฏิบัติของ ตัวของแม่หมอเนี่ยค่อนข้างที่จะไปเร็วนะคะเพราะว่ามีของเก่าอยู่แล้วนะคะเราจึง สามารถเข้าสมาธิได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็มีจิตที่นิ่ง รวดเร็วมากๆนะคะ อย่างเช่น เมื่อแม่หมอเนี่ยหันหน้าเข้าไปหา ธรรมะนะคะหรือหันหน้าเข้าไปปฏิบัติธรรมเนี่ย ใช้เวลาประมาณอาทิตย์เดียวนะคะ1อาทิตย์เนี่ยเราก็จะสัมผัสได้นะคะว่า พลังงานของเราเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปนะคะหรือการพัฒนาในเรื่องของ ลมหายใจหรือการพัฒนาทางจิตของเราเนี่ยมันปรับตัว ได้ดีขึ้นนะคะเราไม่สามารถที่จะอธิบายให้ใครต่อใครฟังได้นะคะแต่เราสามารถที่จะ รับรู้นะคะ การเจริญเติบโตของภายในจิตใจของเราได้นะคะแล้วก็ จิตเราเนี่ยสามารถที่จะนิ่งได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็สามารถที่จะอยู่กับสิ่งสิ่งนี้ได้ เป็นเวลานานนะคะ เริ่มแรกเนี่ย ต้องบอกก่อนนะคะการที่แม่หมอเนี่ยหันหน้าเข้ามาปฏิบัติธรรมนะคะปฏิบัติสมาธิเนี่ย ก็เนื่องจากแม่หมอเนี่ยก็มี วิบากกรรมนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่ติดตัวมานะคะก็เหมือนเช่นกับ ทุกๆท่านนะคะที่ทุกๆท่านเนี่ยก็อาจจะมีวิบากกรรมนะต่างคนต่างวาระกันไปนะคะแม่หมอก็ เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีกรรมนะแล้วก็เป็นกรรมหนักด้วยนะคะเป็นกรรมจากหลายๆช่องทางเลยนะคะในทุกๆเรื่องนะคะ ที่เป็นมรสุมชีวิตนะคะก็เป็นสิ่งที่ ติดตัวเรามานะคะตั้งแต่เราเกิดนะคะตั้งแต่ชาติไหนก็ไม่รู้นะคะที่เราไปทำไว้เนี่ย ก็ ทำให้นะคะแม่หมอเนี่ยก็หาทางออก จากปัญหาต่างๆนะคะด้วยการหันหน้าเข้าหา การปฏิบัติธรรมนั่นเองนะคะแล้วเมื่อเราเนี่ย เข้ามาในเส้นทางนี้นะคะก็ เป็นจังหวะนะคะเป็นจังหวะเวลาที่เราเนี่ยสามารถที่จะค้นพบตัวเราเองนะคะค้นพบว่าสิ่งไหนนะคะที่มัน เหมาะกับเรานะคะสิ่งไหนมันคือสัญญาณเดิมจาก อดีตชาติของเรานะคะแม่หมอจึงค้นพบนะคะว่าสิ่งที่มัน เป็นสัญญาณเดิมของเรานะคะหรือสิ่งที่เราเคย ปฏิบัตินะเคยบำเพ็ญเพียรมานะก็คือการ วิปัสสนากรรมฐานแล้วก็การทำสมาธินั่นเองนะแม่หมอจึง พัฒนาสิ่งนี้นะคะแล้วก็ทำสิ่งนี้อยู่เป็นประจำนะจนมันเกิดเป็นคุณค่ามหาศาลนะคะจน ทำให้เราเนี่ยค้นพบว่า นอกจากจะทำให้จิตของเรานิ่งสงบนะคะแล้วก็เป็นสมาธิ มีผลดีกับตัวของเราเองเนี่ยเรายังสามารถที่จะ สร้างนะสิ่งดีๆให้กับผู้คนอื่นได้อีกมากมายเลยนะคะแม่หมอเนี่ยก็ จึงนะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยให้กับ เพื่อนๆนะกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะในช่องของแม่หมอนั่นเองนะคะ ก็ จึงนะคะมาทำเป็นคลิปในวันนี้นะคะก็ เพื่อให้ทุกๆท่านนะคะได้ทราบว่าการที่เราเนี่ยสนใจนะคะในเรื่องของการทำจิตให้สงบนิ่งและการทำให้จิตของเราเนี่ยให้เป็นสมาธิเนี่ย ส่งผลดีกับเราในเรื่องใดบ้างนะคะก็ส่งผลดีอย่าง 100% นะคะชีวิตของแม่หมอเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไป แบบ 100% เช่นเดียวกันนะคะก็ หลายๆคนนะคะก็อาจจะ มีจริตนะคะในการปฏิบัติเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็ ชอบ ทำสมาธิด้วยการร้องเพลงนะหรือวาดภาพหรือทำกิจกรรมอดิเรกนะงานอดิเรกใดๆก็ได้ที่ทำให้จิตของเรา นิ่งสงบนะคะแล้วก็อยู่กับมันได้นานๆตรงนั้นเขาก็เรียกว่าสมาธิเหมือนกันนะคะแต่ส่วนของแม่หมอเนี่ย แม่หมอจะถูกจริตกับการ นั่ง แล้วก็ตามแบบฉบับดั้งเดิมนะก็คือนั่งสมาธิแล้วก็ หลับตาแล้วก็ ใช้ดูลมหายใจเข้าออกของตัวเองนะคะประกอบกับ แม่หมอก็ชอบในการเดินจงกรมด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเดินจงกรมเนี่ยมันทำให้ เรานะคะเข้าสมาธิได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะที่เป็นมือใหม่เนี่ยที่ไม่สามารถที่จะ นั่งสมาธิได้แล้วสงบนิ่งอย่างรวดเร็วเนี่ยก็แม่หมอแนะนำนะให้ลอง เดินจงกรมก่อนนะคะแล้วเมื่อเราเดินจงกรมแล้วเนี่ยเราก็มาต่อยอดเป็นการ นั่งสมาธิก็ได้เช่นกันนะคะการเดินจงกรมไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่ เรานะเอาจิตไปจับอยู่ที่เท้านะคะว่าเท้าซ้ายคืออะไรเท้าขวาคืออะไรนะคะอาจจะ ภาวนาด้วยนะคะพุทธนะพุทธก็เป็นเท้าซ้ายโธเป็นเท้าขวาหรือเราจะสลับกันก็ได้นะคะก็พูดไปเรื่อยๆนะคะ ก้าวให้ปกตินะคะไม่ต้องเร็วแล้วไม่ต้องช้านะก็เดินเหมือนเราเดินทั่วไปนะคะก็ คุณก็อาจจะมีพื้นที่สักประมาณเล็กน้อยนะคะประมาณสัก19นะ19เดินของเรานะคะก็เดินไปพุทโธพุทโธพุทโธไปแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็ เดินไปแล้วก็เดินกลับแบบนี้นะคะจนกว่าเราจะ มีความรู้สึกว่าจิตเราไม่ได้วอกแวกจิตเรานิ่งนะคะอยู่กับ คำภาวนานะคะอยู่กับพุทโธนะคะหรืออยู่กับการที่เท้าเราเนี่ยสัมผัสบางอย่างบนพื้นนะคะ แล้วถ้าเราไม่ภาวนาเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการใช้เท้าเราสัมผัสไปกับพื้นก็ได้นะคะว่า มันมีความรู้สึกอย่างไรนะมันเย็นหรือมันมีเศษหินเศษดินอะไรอยู่ที่พื้นเท้าเราบ้างนะคะเรารู้สึกอย่างไรนะคะ เมื่อเราก้าวไปตรงนี้เรารู้สึกว่าพื้นมันร้อนนะคะหรือพื้นมันเย็น หรือมีสิ่งใดนะคะมีกรวดมีหินมีดินมีทราย ใดๆอยู่ใต้พื้นเราบ้างนะคะเราก็ วิเคราะห์ไปนะคะเราก็ รับรู้นะคะรับรู้การสัมผัสของเรา ก็ทำให้เกิดสมาธิได้เช่นกันนะคะหรือ เราจะภาวนาพุทโธพุทโธไปก็ได้เหมือนกันนะคะ การทำจงกรมนะคะการเดินน่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการดูลมหายใจเลยนะคะสำหรับแม่หมอนะ ก็เป็นแค่การภาวนานะคะภาวนาแล้วก็พุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ จะแตกต่างจากการทำสมาธิซึ่ง การทำสมาธิเนี่ยขึ้นอยู่กับการดูลมหายใจนะคะเราอาจจะ ใช้นะคะลมหายใจบางคนเนี่ยถนัดนะที่จะใช้ลมหายใจสั้นก็ จับลมหายใจของตัวเองนะคะไว้ที่ปลายจมูกนะคะ เพียงเล็กน้อยก็เป็นสมาธิได้นะคะแต่แม่หมอถนัดในการ สูดลมหายใจเข้าไปลึกนะคะแล้วก็ ไปจับลมหายใจที่ท้องของตัวเองนะคะให้ท้องของตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า มันขยับนะมันขยับได้เวลาหรือบางคนอาจจะใช้คำว่ายุบหนอพองหนอก็ได้นะเมื่อเราสูดลมหายใจเข้าไปให้ยาวที่สุดนะ ยาวที่สุดแล้วก็ภาวนาไปด้วยก็ได้นะคะว่า พองหนอนะคะพองหนอก็คือเราจะ ดูนะคะว่าท้องของเราเนี่ยมันพองได้ถึงขนาดไหนนะคะแล้วก็ลมหายใจของเราเนี่ย มันยาวไปสุดถึงตรงไหนนะคะแล้วก็ตามมันไปเรื่อยๆนะคะตามลมหายใจไปเรื่อยๆนะคะหายใจเข้าก็ พองหนอนะคะแล้วก็ตามมันไปเรื่อยๆนะว่ามันจะไปสุดอยู่ที่ตรงไหนนะคะแล้วก็ หายใจออกยาวๆที่สุดนะว่า ยุบหนอนะคะแล้วก็เราก็ดูว่าลมหายใจเราเนี่ยไปสุดอยู่ที่ตรงไหนนะคะหรือเราอาจจะ ภาวนาว่าพุทก็ได้นะคะเข้าพุทออกโธก็ได้เช่นกันนะคะที่สำคัญก็คือ ลมหายใจเราจะต้องยาวที่สุดนะยาวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปจับ อยู่ที่ความเคลื่อนไหวนะคะในท้องของเรานะคะว่า เป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ มันจะทำให้เราเนี่ย มีสมาธิได้นานมากยิ่งขึ้นนะอันนี้คือเป็นวิธีการของแม่หมอเองนะคะบางคนเนี่ยที่ บางคนนะคะที่ถนัดในการ หายใจสั้นๆนะคะแบบที่อยู่ที่ปลายจมูกก็ทำได้เช่นกันนะคะที่วิธีที่ถูกต้องนะของการ ทำสมาธิเนี่ยคือ ทำจิตให้สบายให้โล่งนะแล้วก็ให้ผ่อนคลายแต่แม่หมอเนี่ย ทำผิดวิธีนะคะแม่หมอบังคับลมหายใจนะคะแม่หมอใช้วิธีการ บังคับลมหายใจเข้าและบังคับลมหายใจออกให้มันยาวนะคะ สิ่งที่เป็นผลข้างเคียงของการทำวิธีนี้คืออะไร คือพลังนะคะพลังในตัวของเราอ่ะในช่องท้องของเราอ่ะมันมีมากนะคะ เมื่อเราหายใจไปยาวนะคะยาวและลึกและแรงนะคะแล้วก็ ทำต่อเนื่องเนี่ยเราจะสัมผัสได้นะว่าในท้องเรามีพลังงานนะคะมีมวลพลังงานอยู่ในร่างกายเราเนี่ย เยอะนะคะสามารถที่จะดันออกนะคะเมื่อเราหายใจออกเนี่ย โทนะคะเราหายใจออกคือ พุทโธนะคะโทเนี่ยหายใจออกเนี่ย ความร้อนน่ะจากร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะ แผ่ออกไปได้ หนึ่งก็คือทางลมหายใจนะคะสองก็คือทางร่างกายของเรานะคะเมื่อเราเนี่ย แม่หมอเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่เวลาทำสมาธิแล้วเนี่ย เวลาสักพักหนึ่งสักแป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวเองแค่เราพุทโธรอบหนึ่งรอบสองรอบปุ๊บ เราจะมีอาการร้อนนะคะที่ร่างกายของเรามากๆเลยนะคะจนเหงื่อแตกออกมาเป็นเม็ดๆเลยนะคะแล้วก็ เหงื่อเนี่ยตามผิวหนังเราเนี่ยก็จะมีความชื้นนะคะออกมาเพราะว่าอะไรเพราะว่า ความร้อนของพลังงานอะความร้อนของพลังเขาเรียกพลังภายในพลังจิตของเราอะค่ะ มันเยอะมาก คนเราเนี่ยมันมีพลังนะคะพลังในร่างกายของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะเพียงแต่ว่าเรา ไม่ได้สัมผัสนะคะแล้วเราก็ไม่เคยที่จะนำมันออกมาใช้นะคะ แม่หมอเนี่ยก็มีการฝึกสมาธิที่ ค่อนข้างที่จะผิดวิธีพอสมควรนะคะก็คือว่า บังคับลมหายใจนะคะแล้วก็ใช้ เขาเรียกอะไรอะบีบเค้นลมหายใจให้มันหายใจเข้าหายใจออกเหมือนกับคนจีนน่ะที่เขา มีพลังลมปราณใช่ไหมที่เขาแบบ ใช้พลังลมปราณแล้วก็ดันออกมานะคะแม่หมอจะใช้วิธีนั้นแต่ ความร้อนในร่างกายเรานะคะก็มีความเชื่อกันนะคะว่านะแม่หมอไปฟังมาจาก เกจิอาจารย์นะคะหลายๆท่านเนี่ยก็กูรูนะคะกูรูทั้งหลายเนี่ยก็บอกว่าการที่ร่างกายเราเนี่ยมีเหงื่อออกนะคะหรือมีความร้อนออกมาในขณะที่เราสวดมนต์หรือ ในขณะที่เราทำสมาธินั่นหมายถึงเรานะคะนำเอาสิ่งอัปมงคลนะที่อยู่ในร่างกายของเราออกมานะคะแล้วก็ซึมซับเอาแต่พลังงานที่ดีเข้าไปนะคะเป็นการชำระล้างนะคะหรือ อีกเรื่องนึงนะคะก็คือเป็นอานุภาพนะคะของบทสวดก็เป็นได้นะคะเพราะว่า แม่หมอเนี่ย ทุกครั้งที่แม่หมอทำสมาธินะคะหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย แม่หมอจะท่องบทมหาจักรพรรดิด้วยนะคะเพราะว่าแม่หมอเป็นคนที่ ชอบสวดมนต์นะคะแต่เรามีความรู้สึกว่า เวลาที่เราสวดมนต์แล้วเนี่ยสวดมนต์เสร็จ แล้วนั่งสมาธิต่อมันเป็นการเสียเวลานะคะสำหรับแม่หมอเนี่ยแม่หมอก็ทำทีเดียวนะ ทำด้วยการทำสมาธิด้วยและสวดมนต์ไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ใช้ได้นะคะก็ได้เราก็จะได้บุญกุศลทั้งในเรื่องของการสวดภาวนาด้วยนะแต่แม่หมอไม่ได้ออกเสียงนะแม่หมอสวดในใจ สวดในใจเพราะว่าการที่เราสวดมนต์ออกเสียงเนี่ย จิตเรามันจะไปอยู่ที่เสียงนั้นนะมันจะไปอยู่ที่คำพูดของเราเพราะฉะนั้นแม่หมอเนี่ยจะสวดในใจแล้วก็ ทำสมาธิไปด้วยนะคะเพราะว่าแม่หมอเป็นคนที่หายใจยาวนะคะ อย่างเช่นเราหายใจเข้ายาวเนี่ย ประมาณ1นาทีนะแล้วก็หายใจออกก็ประมาณ1นาทีเมื่อเราหายใจเข้า1นาทีเนี่ยแม่หมอ จะสวดมนต์ไปเลยว่า นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณอันนี้คือหายใจเข้า พอหายใจออกปุ๊บ เราก็จะท่องอีกประโยคนึงให้ยาวๆต่อกันไปเลยนะคะเพราะว่า มันจะเป็นการที่เราฝึกด้วยนะคะเราฝึก เราจะ ใช้จิตเราไปจดจ่ออยู่กับบทสวดนั้นในขณะที่เราหายใจด้วยเช่นกันนะคะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธรรมานะคะเราก็ ท่องไปนะคะท่องไปให้มันยาวที่สุดหรืออาจจะยาวกว่านี้ก็ได้ในช่วงที่เราหายใจเข้านะคะแล้วก็ในช่วงที่เราหายใจออกเราก็ท่องต่อไปนะเมื่อเราทำสมาธิเสร็จเนี่ยเราก็สามารถที่จะสวดมนต์ได้หลายๆรอบด้วยนะคะเพราะว่าแม่หมอเป็นคนที่นั่งสมาธินานนะคะแล้วก็ วันไหนถ้ามีเวลาว่างเนี่ยก็เป็นชั่วโมงนะคะชั่วโมง2ชั่วโมงก็ว่าได้นะคะแต่ถ้าเกิด วันไหนไม่มีเวลาก็แค่ สวดบทมหาจักรพรรดิก็อาราธนาศีลให้เรียบร้อยนะคะ นะโมนะโมตัสสะ3จบแล้วก็อาราธนาศีลนะคะแล้วก็ สวดอิติปิโสสวดพาหุงนะคะสวดพาหุงเสร็จก็ สวดมหาจักรพรรดินะคะแล้วก็สวด บูชาครูบาอาจารย์นะคะก็สวด บทท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ พญายมราชนะคะแล้วก็พระแม่ธรณีนะคะแล้วก็สวดขอขมากรรมนะคะแล้วก็แผ่เมตตานะคะก็แม่หมอจะทำแบบนี้ในทุกๆวันนะคะถ้ามีเวลาน้อยก็ทำแค่นี้ถ้ามีเวลาเยอะก็ จะสวดอิติปิโสหลายรอบนะคะให้ได้ มากที่สุดแล้วก็สวดพาหุงหลายๆรอบแล้วก็จะสวดมหาจักรพรรดิหลายๆรอบนะคะแม่หมอจะทำแบบนี้พร้อมกันกับการทำสมาธิไปด้วยนะคะก็ได้ผลดีนะคะได้ผลดีหนึ่งเลยเนี่ยในเรื่องของบุญบารมีนะคะเราสามารถที่จะ เป็นคนที่มีบุญมากนะคะมีบุญมากคืออะไรนะคะมีบุญมากเนี่ย ถ้าใครนะคะที่ปรารถนาเนี่ยทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองในภพชาตินี้เนี่ย ถ้าใครนะคะที่ปรารถนาคุณก็จะได้แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ปรารถนาเนี่ย คุณก็จะไปได้ในภพชาติหน้านะคะแม่หมอเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ปรารถนาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองในเรื่องของวัตถุนะคะแต่ว่าการที่เราเนี่ย สวดภาวนานะคะและ แผ่เมตตานะคะให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย เป็นการช่วยเหลือพวกเขานะคะเราก็จะได้บุญกุศลตรงนี้นะคะไป ต่อยอดใน จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันไปต่อยอดในภพชาติหน้านะคะแต่แม่หมอก็ ไม่ได้คิดว่าจะไปในภพชาติหน้านะคะแม่หมอคิดว่า แม่หมอเนี่ยก็จะ ให้ภพชาตินี้เป็นภพชาติสุดท้ายนะคะแม่หมอก็ไม่ได้พุ่งเป้านะคะไปในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองแต่อย่างใดนะคะก็ เราสร้างบุญบารมีเพื่อ ช่วยเหลือสรรพสัตว์นะคะช่วยเหลือ ผู้ที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะคะก็คือการที่เราเนี่ย ทำจิตให้นิ่งและ มีสมาธิมากๆนะคะแล้วก็เวลาที่เราเนี่ย ตั้งจิตนะคะในการที่จะอุทิศบุญนะคะมันจะไปถึงพวกเขาเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ ตรงประเด็นมากๆนะคะไม่มีการอ้อมนะคะจะไม่ช้าเลยเมื่อเราตั้งจิตได้นิ่งปุ๊บ เราส่งจิตออกไปนะคะพวกเขาเนี่ยจะได้รับอย่าง รวดเร็วนะคะแล้วก็จะได้รับบุญกุศลอย่างมากนะคะ แต่ใครนะที่ยังไม่ได้ปรารถนานะคะเกี่ยวกับการนิพพานก็ เราอาจจะสั่งสมบุญบารมีนะคะเพื่อไป ใช้ในภพชาติหน้าก็ได้นะคะแต่ใครที่อยากจะเบิกบุญนะคะมาใช้ในภพชาตินี้ เพื่อความสุขสบายในภพชาตินี้คุณก็สามารถทำได้นะคะแต่ก็ต้องไปศึกษาต่อนะคะว่าในการที่เราจะนำบุญกุศลเนี่ย มาใช้ในภพชาตินี้นะเราต้องทำอย่างไรบ้างนะคะแม่หมอก็ ไม่ได้ยินมานะคะแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดมากนักเพราะว่าแม่หมอก็ไม่ได้ พุ่งเป้าไปเพื่อการ วัตถุเงินทองนะคะแม่หมอก็จึงไม่ได้ ให้รายละเอียดในหัวข้อนี้นะคะถ้าใครอยากจะ เรียนรู้นะคะในเรื่องของการดึงดูดนะคะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเนี่ย ก็สามารถทำได้นะคะก็ไปหารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ในเรื่องแรกนะคะ ก็ ที่เราเปิดไพ่ออกมานะคะก็ในเรื่องของ การต่อยอดบุญบารมีนะคะต่อยอดบุญกุศลของเรานั่นเองนะคะเวลาที่เราทำสมาธิเนี่ยก็ หนึ่งคือเรื่องเงินทองนะใครเนี่ยที่เกิดมาแล้วมีความรู้สึกว่าตัวเอง นะคะมีบุญวาสนาน้อยนะคะมี ติดขัดขัดสนนะคะในเรื่องของเงินทองแล้วก็ มีความเหนื่อยยากนะคะในการทำมาหากินเนี่ยคุณก็สามารถที่จะฝึกปฏิบัตินะคะเมื่อภายในของเราเนี่ยมันดีแล้วนะคะมันเต็มพร้อมเนี่ย ส่งผลให้ภายนอกของเราก็มีกินมีใช้ด้วยนะคะ เช่นกันนะคะ หรืออีกความเชื่อหนึ่งอ่ะ ก็มีคนบอกว่าการที่เรานะเดินทางสายปฏิบัติเนี่ยก็จะมีครูบาอาจารย์ของเรานะให้การสนับสนุนนะคะท่านอยากให้เราปฏิบัติสมาธิปฏิบัติ ภาวนานะคะศีลภาวนาเนี่ยให้ถึงพร้อมเนี่ยท่านก็จะไม่ให้เราลำบากนะในเรื่องการทำมาหากินนะคะท่านจะ ช่วยให้เราเนี่ยมีกินมีใช้แบบไม่อดอยากนะ ก็เป็นความช่วยเหลือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะเพราะว่าการที่เราเนี่ย ปฏิบัติธรรมนะคะมันคือการทำงานร่วมกันนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ท่านก็จะมาอยู่กับเรานะคะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านก็ต้องการบุญกุศลเหมือนกันนะแต่ท่านไม่สามารถที่จะทำเองได้เพราะว่าท่านไม่ได้มีกายสังขารแบบมนุษย์นะคะท่านจึงมา ร่วมอนุโมทนาบุญกับเรานะคะหรือมาอยู่ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะเพื่อคอยช่วยเหลือเราเป็นการสร้างบุญร่วมกันกับท่านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราปฏิบัตินะสมาธิหรือเราปฏิบัติธรรมเนี่ย ในทิศทางที่ดีนะคะที่ถูกที่ต้องที่ควรท่านจะ support เราสนับสนุนเรานะคะในเรื่องของการเงินด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ ในเรื่องของการเงินแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะให้เรารวยถึงขนาด10ล้าน20ล้านไม่ใช่นะคะท่านแค่ให้เราเนี่ย มีกินมีใช้แบบไม่ขาดมือเท่านั้นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์สนับสนุนเรา เวลาที่เราหันหน้าเข้ามาสู่สายของการปฏิบัติธรรมนะคะ หรือถ้าใครอยากต้องการที่จะร่ำรวยเงินทองคุณก็สามารถทำได้นะคะด้วยการดึงดูด ทรัพย์สินเงินทองนะคะเกี่ยวกับพลังงานจักรวาลก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นั่นเองนะคะ นี่คือข้อแรกนะของการปฏิบัติธรรมซึ่งแม่หมอเนี่ยก็ทำมาแล้วนะคะทำมาแล้วเนี่ยแล้วก็ King of Pentacles นี่หมายถึงอะไรคะก็หมายถึงบุญกุศลนะคะเมื่อเราทำสมาธิอ่ะก็หมายถึงเราเพิ่มบุญกุศลให้กับตัวเราเองนะคะเป็นพ